กู้ร่วมแล้วมันจะได้ได้ไงเพราะเนี่ยเพิ่ง22ตอนนั้นไม่มีเงินในบัญชีเลยขอเงินออมเพิ่มอีก500,000คุณแป้งคะผ่านนะคะฉันแบบ
จริง เขามา
แบงค์ขอภาพโต๊ะทำงานขอภาพกล้องขอภาพ iPad จนเขาอ่ะมาที่บ้านครอบครัวโปแปง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับบ้านของเราอีกแล้วนะคะในรายการ HOMETOUR 3 สาวค่ะ
กับ ครอบครัวโปแปงค่ะ
ครอบครัวโปแปงนะคะแม่เปิ้ลโปแปงแล้วก็โมเดิร์นนะคะคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะมีความสนใจอยากที่จะกู้บ้าน
โมเดิร์น
อ่าใช่
เราก็จะมาบอกวิธีทั้งหมดตั้งแต่ศูนย์ยันได้บ้านว่าเรามีวิธีการยังไง
อืม
ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราอะอยู่บ้านเช่าใน EP ที่ผ่านมาเนี่ย5 ปีแล้วก็คือเราก็อยากที่จะขยับขยายใน5 ปีนี้ที่อยู่บ้านอะจริงๆก็มีการคุยกันตลอดว่าอยากจะลองหาบ้านใหม่ดูเคยคิดหมดเลยว่ามันอยากจะมีเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งด้วยอายุงานคุณแม่นะตอนนั้นคือคุณ
อืม
อ่า
แม่ก็เลข50แหละอายุงานราชการเนี่ยมันก็จะมีผล
ก็น้อยลงก็มันมีผลสิมันมีผล
มันมีผลพออายุราชการน้อย
อืม
อ่า
ลงอะมันก็จะมีผลให้
แบงก์มันจะพิจารณาว่าอายุราชการเหลือ5 ปีเหลือ6 ปีเหลือ7 ปีเนี่ยมันมีผลต่อการพิจารณาของแบงก์หมดเลย
เพราะว่ายิ่งอายุการทำงานมากขึ้นหมายความว่าความมั่นคงที่จะอยู่ในสถานที่นั้นอะ
น้อยลง
น้อยลงและวงเงินในการผ่านก็จะน้อยลง
จะน้อยลงใช่
อืม
นึกออกไหมเคยลองยื่นไปแล้วอะณตอนนั้นอะวงเงินอะผ่านแบบประมาณ2 ล้านนิดๆ
มันไม่ตอบโจทย์เราแล้วประกอบกับตรงนั้นโปรแปงยังเรียนไม่จบทีนี้ก็เลยมาคุยกันว่างั้นให้โปรแปงเรียนจบก่อนไหมแม่ก็เลยเอาไอ้ความมั่นคงทางด้านการงานของแม่กับอายุของโปรแปงที่สามารถกู้บ้านได้ประมาณ 30-35 ปีมารวมกันก็ว่าเอาชื่อแม่กับชื่อโปรแปงมายื่นกู้แล้วก็ใช้กู้ร่วมเขาเรียกว่าใช้กู้ร่วมดีกว่า
อืม มาร่วมกัน อืม
บ้านหลังนี้เราได้มาจากการกู้ร่วมแปงและแม่เป็นผู้กู้แต่ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่ากู้ร่วมแล้วมันจะได้ได้ไงเพราะเนี่ยเพิ่ง22ยังไม่ได้แบบมีการเสียภาษีหรืออะไรซึ่งลักษณะงานแปงหลายๆคนก็จะถามแปงมาตั้งแต่ปล่อยคลิปแรกไปว่าพี่แปงทำอาชีพอะไรทำไมเก็บเงินซื้อบ้านได้อะไรเงี้ยคือเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็คือทำงานกับแพลตฟอร์ม
ต้อง เสียภาษี
TikTok YouTube เหมือนทำคลิปวิดีโอ creator วิดีโอต่างๆแล้วพอมีสปอนเซอร์เข้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าเราก็มีหน้าที่ในการรังสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ของเราให้ออกมาในการโปรโมทสิ่งเหล่านั้น
ก็จะเป็นอาชีพอันนี้
ก็ซึ่งเป็นอาชีพนะ
ใช่
เป็นอาชีพ
คะแต่ว่า มันก็ยังอยู่ในอาชีพอิสระถ้าจะให้มั่นคงกว่านี้หน่อยก็คือเราต้องไปเปิดเป็นแบบบริษัทของเราเองอะไร
บริษัท
ซึ่งมีการเสียภาษีผ่านโน่นผ่านนี่
อย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเรื่องพวกนั้นอ่ะมันยุ่งยากมากแต่เดี๋ยวจะมาลงละเอียดให้แบบยิบยิบยิบให้เลยแต่ก่อนที่จะไปลงละเอียดพวกนั้นอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าทำไมเราถึงตัดสินใจอย่างที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยหามาไม่ใช่แค่เพิ่งหาคือเราหามาหลายที่มาก
หนูหาประมาณแบบเอาจริงๆก็เต็มวันนะแบบไม่คุยกับใครเลยหาแล้วหาอีกจนแบบมันเจอบ้านหนึ่งคือบ้านไอเซนทรัลที่เราซื้อมา
อ่ะ
มันแบบว่ามันครบราคาก็โอเคก็เลยเอ้ย
อ่ะ
พาแม่กับพี่ไปดูแบบเอ้ยแม่บ้านหลังนี้มันไปดูกันไหมเพราะว่าหนูว่ามันน่าจะชอบกันนะ
พี่เซลเขาก็ติดต่อมาว่าตอนนี้เหลือบ้านอยู่แค่2หลัง
อืม
แล้วด้วยความที่แบบอ่ะเหลือแค่2หลังไอ้วันที่จะไปดูแม่ดันทำงานอีกเราก็เลยถือวิสาสะว่างั้นส่งตัวแทนหมู่บ้านคือโปรแปงโมเดิร์นอะไปดูก่อนเลยพอไปดูปุ๊บก็คือทุกอย่างมันตอบโจทย์หมดเลยทุกคนเป็นทำเลที่ใกล้เคียงบริเวณที่เราอยู่อยู่แล้วเราก็เลยเฮ้ยชอบแล้วก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยโดยที่ยังไม่ถามแม่ว่าเฮ้ยน่าจะเป็นหลังนี้แหละเราอะเป็นคนที่แบบบูชาพระพิฆเนศแล้วเราอะก็พูดกับพระพิฆเนศตลอดแบบอธิษฐานกับท่านตลอดว่าเฮ้ยอยากได้บ้านหนูอยากได้บ้านมากอยากได้มากๆเมื่อไหร่พ่อจะให้อย่างเงี้ยพ่อให้แบบนี้ได้ไหมว่าอยากได้แบบนี้อยากได้3 ห้องนอนอยากได้แบบนี้แบบพ่อให้แบบนี้ได้ไหมคือไม่ต้องให้แบบหวยอ่ะคือเราอ่ะไม่ใช่สายลอตเตอรี่
เออ เจาะจงเลย
ใส่ลอตเตอรี่ใช่
แต่พ่อให้งานจนหนูมีความสามารถทางการเงินที่จะมีบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเจอหลังนั้นปุ๊บอะมันจะอยู่เยื้องกันคือหลังนี้กับหลังนี้มันเป็นหัวมุมทั้งคู่แล้วเราอะชอบทั้งคู่แล้วเราก็นั่งรถกอล์ฟกันกับโมเดิร์นแล้วนึกภาพว่ารถกอล์ฟอะมันจะมีให้นั่งข้างหลังเราอะไปนั่งแบบหันหลังอย่างนั้นแล้วรถกอล์ฟอะมันก็ขับฟืบแล้วจนเขาอะแวะมาดูไอ้บ้านหลังนี้บ้านหลังที่แบบว่า the last ที่สุดเราก็ไปดูพื้นที่ว่าเฮ้ยมันก็ร่มรื่นดีนะนั่นนี่นั่นนี่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรแต่พอวนรถกลับปุ๊บอะเราเห็นเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศประทานพรที่บ้านเราอะ
ที่บ้านเราเนาะ
ประทับแบบใหญ่กลายเป็นเหมือนองค์ขยายใหญ่เท่าบ้านหลังนั้นอะแบบเท่าบ้านหลังนั้นเลยนะเราตึ้งไว้อะ
เต็มแปลงที่
ตรงหลังนี้ถามเขาเลยว่าบ้านเลขที่อะไรแล้วคือพอรู้บ้านเลขที่พอรู้ซอยปุ๊บรู้สึกว่าแบบชอบก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวพาแม่มาดูเดี๋ยวจะทำการจองซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นไม่มีเงินในบัญชีเลยคือต้องบอกก่อนว่าอาชีพแปลงอะณตอนนั้นอะมันก็ยังไม่ได้มีงานเยอะเท่าปัจจุบันเวลางานมันวางบิลอะบางงานเขาก็ให้เงินเลยบางงานมีการวางบิลตามที่เราแบบบอกเขาว่าขอไม่เกินกี่วันกี่วันนะเงินในบัญชีฉันอะไม่หมายถึงว่าไม่มีพอที่จะมาจ่ายค่า
ค่าจองค่าสัญญา
จองค่าอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบเอาแล้วแม่งเหลือ2หลังแล้วแบบแล้วคือ2หลังที่เหลือเนี่ยคือเหลือเพราะว่าเขาหลุดจากการกู้บ้านไม่ผ่านนะก็รีบพาแม่ไปดูแล้วก็มาบอกองค์พ่อพระพิฆเนศที่บ้านถ้าหลังเนี้ยเป็นของหนูอะยังไงก็ได้ให้มีเงินเข้ามาแบบเท่านี้ที่เป็นการจองการทำสัญญาภายในวันนี้หนูจะไปจองวันนี้ซึ่งวันที่ไปจองอะคือวันจตุรถีของพระพิฆเนศพอดีเลยคือถ้าไม่จองวันนั้นอะคุณก็คือหลุดแล้วพ่อขอเป็นวันนี้นะจตุรถีนะซึ่งการจตุรถีอะเทศกาลเนี้ยคือเราอะเชื่อทางฮินดูกันมากในเรื่องเทพพอขอปุ๊บอะทุกคนเชื่อไหมว่าวันจตุรถีอะเงินก็ยังเข้าไม่ครบนะตอนเช้าตื่นมา
อืม
7 โมงคือถามว่าเราทำไมตื่นเช้าเพราะว่าวันจตุรถีเราก็ต้องมาเตรียมผลไม้เตรียมดอกไม้อะไรใช่ปะ
ทำพิธี
7 โมงเงินก็ยังเข้าไม่ครบเว้ยเราก็เลยแบบมองหิ้งกับพ่อแบบพ่อต้องให้หนูสิคือหนูเห็นพ่อขนาดนั้นแล้วอะ
พ่อต้องช่วยหนูแล้วนะ
พ่อต้องให้หนูดิอะไรเงี้ยหนูรับปากเซลไปแล้วด้วยความที่บันไดบ้านเราอะลงมาปุ๊บจะเจอพระพิฆเนศเลยเราก็ถามแบบลงมาหาแม่เลยแล้วถามว่าแม่อยากได้หลังนี้จริงปะเนี่ยคุยกันก่อนว่าอยากได้ไหมแม่ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าจะเอาหลังเนี้ยจองได้เลยวันนี้จะไปจองพอแม่พูดคำนี้ปุ๊บอะเงินเด้งเข้ามาพอดีเป๊ะค่าจองค่าทำสัญญาเป๊ะเลยแบบ
เออ แม่ก็ไม่เอา
เป๊ะหลังจากจองเสร็จปุ๊บเนี่ยคือทุกคนเราไม่ได้มีความแบบแน่ใจในตัวเองเลยเว้ยว่าแม่งจะกู้ผ่านเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เราอยู่บ้านเช่าภาระการใช้จ่ายมันมีรถ2คันมันมีภาระบัตรเครดิตที่แบบยังเคลียร์ไม่จบมันมีเยอะมาก
มันมีเยอะมันมีเยอะ
ที่เราแบบว่าทำงานแล้วก็ช่วยแม่เปิ้ลช่วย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 เนื่องจากแบบปัญหาตั้งแต่สมัยอดีตการร้านโบอะเราเชื่อว่าถ้าใครที่แบบเป็นฟรีแลนซ์เราเพิ่งเรียนจบแล้วอยากซื้อบ้านในตอนเนี้ยแม่งจะไม่มีความมั่นใจอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ธนาคารเขาเปลี่ยนนโยบายด้วยถ้าสมมุติว่าเป็นฟรีแลนซ์คุณยังไม่มีการเสียภงด2ปีกู้ไม่ผ่าน
เสียภาษี2 ปีก็จะไม่ให้ผ่านคือนโยบาย
กู้ไม่ผ่านเพราะ โควิดยุคโควิดมันความแน่นอนน้อยซึ่งการกู้ก็เกิดขึ้นตามกระบวนการของมัน ทีนี้การกู้ก็เป็นไปตามระบบของโครงการนี้เราก็ต้องยื่นเอกสารของทางแม่เปิ้ลและแปงเพราะว่าจากวงเงินอ่ะบ้านมัน9
เยอะไปหมด
ล้าน 6มันติด2อย่างคืออายุกับอาชีพแต่ในส่วนของการทำงานราชการหรือมนุษย์เงินเดือนก็จะมีการเตรียมเอกสารคือ
แม่ก็มี statement 6 เดือนย้อนหลังแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็เนี่ยบัตรประชาชนอะไรทั่วไปของแม่คือง่ายเพราะว่าเขาจะดูถึงอาชีพว่าแม่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอันนี้คืออันดับหนึ่งคือความมั่นคงมาดูอีกว่าไอ้ฝั่งอัตราเงินเราได้เท่าไหร่สมมุติว่าเราได้100,000ต่อเดือนนะเขาก็ดูว่าเรามีรายจ่ายใน statement เงินเดือนมันหักถ้าหัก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 เหลือสุทธิเท่าไหร่ของแม่ก็จะมีแค่นี้แล้วในส่วนของโปรแป้งในส่วนของโปรแป้งก็คือ
โอ้ยากก็คือ
เป็นใบที่จบมาแล้วก็เป็นใบทวิจากของที่การทำงานแต่ว่ายังไม่ได้เป็นผู้ที่เสียภาษี
ถูกต้อง
แล้วการเป็นอาชีพฟรีแลนซ์อ่ะแบงก์มันจะตีแล้ว100,000 บาทคุณสมมติว่าคุณได้100,000 บาทใน1 เดือนอ่ะ คุณจะแบงก์มันจะตีให้แค่คุณ 25,000 เท่านั้นเองแต่ 75,000 เนี่ยเขาจะตีเป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานเพราะฉะนั้นคุณจะได้แค่
ใช่ใช่
25,000 เองนะเพราะเขาถือว่ารายได้คุณมีแค่นี้แล้วก็คุณจะต้องเอาไว้ครองชีพอีกไงเพราะฉะนั้นแบงก์มันก็มาละเอียดหมดเราก็เลยงง
ใช่ใช่ อ้วกพุ่งอ่ะทุกคนจริงแปงอ้วกพุ่ง
เราเครียด
เครียดลงกระเพาะ
เลยคือเอกสารแม่เท่านี้เอกสารแปงตอนยื่นแบงค์นะอย่างเงี้ยฟรีแลนซ์อายุ22หรือใครก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามที่เป็นฟรีแลนซ์สิ่งที่คุณจะต้องเอาไปกู้บ้านคือใบ50ทวิใบหักภาษีณที่จ่ายเพื่อรองรับว่า
ตามกฎหมาย
งานของคุณอ่ะเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อย่างที่สองที่จะต้องมีก็คือ statement ธนาคารที่จะต้องเป็นธนาคารที่เรารับเงินจากทวิ50นั้นอ่ะ
อืม
เช่นสมมุติว่าแปงทำงานแปงรับเงินโดยให้เขาโอนมาทาง SCB ก็จะต้องเป็น statement ของธนาคาร SCB ย้อนหลัง 6 เดือนถึง 1 ปี ซึ่งอย่างของแปงอ่ะเขาขอ statement ทั้งหมด 1 ปี เพราะแปงเพิ่งเรียนจบแล้วไม่มีภงดเขาก็จะดูเลยว่า 1 ปีเนี่ยคือคุณทำงานเนี้ยจริง ๆ หรือเปล่า ต่อมาถ้าสมมุติว่าใครมีภงดหรือภาษีรายปีที่ไปเสียมาแล้วอ่ะให้ยื่นภงดโดยเฉพาะแบบฟรีแลนซ์เดี่ยวฉันไม่มีแม่กู้ด้วยฉันไม่มีพ่อกู้ด้วยจะต้องมีภงดอย่างน้อย2 ปีนี่เป็นนโยบายของการเป็นโควิดอันนี้ก็คือทั้งหมดที่มีแล้วก็จะต้องทำ
ต้อง
portfolio ให้กับแบงค์ว่าช่องที่ฉันทำคือช่องอะไรงานที่เคยโปรโมททั้งหมดมีงานอะไร
มีอะไรบ้าง
ยอดวิวคนดูมีอยู่จริง ๆ ใช่ไหม
มันมีผลหมดเลย
มันต้องกูต้องทำเป็น portfolio ไปให้แบงก์อะสมมตินะคะ
ปะ
สมมติว่าแปงรับเงินรีวิวงานละ100,000เนี่ยอย่างที่คุณแม่บอกเลยคือแบงก์เขาจะตีว่าแปงมีกำไรแค่ 25,000 แต่อีก 75,000 นี่คือรายจ่ายต้นทุนการใช้ชีวิตต่างๆ จริง ๆ แล้วการทำอาชีพของเราเนี่ยในแพลตฟอร์มบางอย่างต้นทุนมันน้อยกว่านั้น เราก็ต้องมีการอย่างของแปงคือเจรจากับแบงก์เลยว่าเฮ้ยเข้ามาดูการทำงานไหมนั่นนี่เชื่อป่ะแบงก์ขอภาพโต๊ะทำงาน
เขามา
ขอภาพกล้องขอภาพ iPad จนเขาอ่ะมาที่บ้าน
ต้องมาที่บ้านเลยนะ
เพื่อมาดูว่าน้องโปแปงทำงานยังไงเขาถามเลยว่าไอเดียทุกอย่างใครคิด
ใช่
เราก็ชูเลยว่าเนี่ยเราพิมพ์ในโทรศัพท์ แล้วเขาบอกว่าอ่ะแล้วถ่ายยังไง เราก็แบบก็ขาตั้งกล้อง ก็โทรศัพท์ แล้วทุกอย่างก็แล้วใครตัดต่อก็บอกก็ตัดต่อเอง ถ้าเป็นงาน TikTok นี่คือแปงทำเองทุกอย่างหมดแล้วอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนแบงก์อ่ะเขาตีให้แปงอ่ะว่าเป็นรายได้ 70% แปงก็เลยได้วงเงินนี้มานะ เพราะว่าเขาอะมาเห็นการทำงานของแปง แล้วเราสู้กับแบงก์ทั้งหมดอ่ะยื่นไปทั้งหมด 15 ธนาคาร โดนปฏิเสธ 14 ธนาคาร
14 ธนาคาร
ซึ่งเราใช้เวลาในเรื่องนี้4 เดือนแล้ว
4 เดือน
4 เดือนคือไม่ได้หายไปทั้งเดือนนะเว้ย คือแบบ 3 วันคุย 3 วันคุยคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบคุยจนท้อแล้วอะ
แต่4 เดือนที่กว่าจะอนุมัติเนี่ยไม่ใช่ว่าพอได้รับเอกสารรอบแรกแล้วจบนะพอเดือนที่2ขออีก 500,000
ขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม
ขอ 500,000 เดือนละ 500,000 500,000 up นะเราต้องส่งใบทวิให้เขาหมดเลย
โอ้ คือแบบ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวงเงินบ้านอ่ะ9.6 ล้านแต่ค่าใช้จ่ายเราสองคนตีมาแล้วอ่ะเราหักลบทุกอย่างอ่ะมันไม่พอวงเงินพอไม่พอวงเงินแบงก์จะมีการแบบน้องแปงพี่ขอใบทวิอีก500,000ภายในอาทิตย์หน้าได้ไหมมันยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริษัทอ่ะการส่งใบทวิมันก็มีระบบของเขานึกออกป่ะแบบอย่างเช่นบางบริษัทส่งเดือนอีกเดือนนึงส่งย้อนหลังเราก็ต้องไปนั่งหาไปนั่งตามไปนั่งตามจนเชื่อไหมมาขอใครก็ขอองค์พ่อสุดท้ายนะคะบ้านหลังเนี้ยยังไม่ได้นะเขาโทรมาสายสุดท้ายว่าขอเงินออมเพิ่มอีก500,000
ใช่
เงินมันเป็นเงินออมอ่ะ
ต้องเอาเงินก้อนสดๆอะไปฝากที่หน้าเคาน์เตอร์อะ
ให้เขาดู เพราะว่าไม่งั้นเขาจะคิดว่าฉันยืมใครมาหรือเปล่า
500,000
เออ
แล้วตอนนั้นคือเราติดโควิดโอไมครอน
อยู่โรงพยาบาล
ฉันแบบโหโคตรยากเลยอะแล้วอ้วกพุ่งออกมาเลยอะไม่รู้จากโควิดหรือจากบ้านแต่เป็น feel ว่าแบบสุดท้ายก็คือแปงอะก็เอาเงินอะรวบรวมตั้งแต่ตาตุ่มอะขึ้นมาจนอ้วกออกมาเป็นเงิน500,000ให้เขาอะสรุปเลยนะคะก็คือแม่เปิ้ลเนี่ยก็ได้จาก
เราก็ทำได้
statement ของธนาคารที่เป็นสลิปเงินเดือนด้วยแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนแต่ของแปงใบทวิพงดถ้าคุณมีอย่างของแปงเนี่ยแปงเพิ่งไปเสียมาแปงก็ยื่นย้อนหลังให้เขาไปอีก1
อ่า ใช่
ปี
อืม
อ่ะแล้วก็มี statement ธนาคารเงินออมหรือถ้าใครมีทรัพย์สินที่แบบทรัพย์สินปลอดภาระเช่นฉันมีรถเป็นชื่อฉันที่ฉันผ่อนหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่
อะไรแบบนี้คือสามารถใช้ได้หมดเลยในการไปยื่นกู้ ระหว่างการรอคอยแบงก์อ่ะคือบ้านหลังเนี้ยเราไปจองวันจตุรถีพระพิฆเนศแล้วบ้านเราอ่ะไม่ได้มูแค่พระพิฆเนศนะแต่เรามูมารดาบิดาพระพิฆเนศเรามูหมดคือเรามูเต็มที่มากเดี๋ยวจะมาบอกฟังก์ชันแต่ละองค์ให้ฟังล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการได้บ้านหลังนี้ทั้งสิ้น
ถูกต้องเขาเรียกว่าบ้านเทพ
อ่ะ บ้านเทพจริงๆ
ไม่ใช่บ้านคนละ
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่บ้านคน
จริงๆจริงๆเพราะว่า
ใช่
มันแล้วแต่ความเชื่อนะแต่ว่าอย่างเราอ่ะมันเป็น feel ไม่เชื่อไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันดันบังเอิญพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็คือเราจองวันจตุรถีได้เงินครบวันทำสัญญาวันจตุรถีบ้านอ่ะก่ออิฐฉาบปูนเสร็จวันพระแม่อุมาเทวีซึ่งเป็นเทพแห่งครอบครัวเทพแห่งบ้านเทพแห่งแบบ
อ่า อ่า ถูกต้อง ความรัก
ความรักเรากู้แบงค์วันพระแม่ลักษมีซึ่งเป็นเทพการเงินโดยบังเอิญอ่ะบ้านบอกเดี๋ยวท่านว่ารู้ผลละค่ะไม่รู้ขอนั่นขอนี่ขอนู่นขอยิบยับยุบยับพอมกราเดี๋ยวอาทิตย์นี้รู้ผลเลยค่ะคุณแปงพอกูตามอาทิตย์หน้ารู้ผลเลยค่ะพอกูตามเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผลเลยค่ะเราก็มองหน้ากันจนบ้านเราอะติดโควิดตอนติดโควิด14วันเชื่อว่ารอผลบ้านทุกวันอันนี้คือรู้ผลวันไหนคะ25เนี้ยค่ะน่าจะออกวันที่ 25พอ 25ไม่ทำอะไรเลยซีรีส์อะไรไม่ดูนั่งเป็นโควิดยาต้านไวรัสก็เกือบลืมกินแล้วอะคือนั่งมองแต่
ค่ะ พอ 25
น่าเครียด
ท้องฟ้าแล้วก็แบบจน 25 5ทุ่มไอ้เหี้ยแม่งไม่มาแล้วว่ะ
เมื่อไหร่แม่จะมา
หลับละอ่ะ
ก็เลยโทรไปสรุปวันไหนคะ26 ค่ะคุณแปงพอ26รอเหมือน
26 ค่ะ
27
เดิม27 ค่ะคุณแปง
27 ค่ะคุณแปง
สักพัก28พอเขาพูด29แค่นั้นแหละกูขำใส่เขาเลยบอกโอเคค่ะพอเรามานั่ง rewrite ดีๆบ้านเนี้ยคือบ้านเทพจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกแม่ว่าแม่เชื่อปะรู้ผลวันที่4มันจะแค่ไหนก็รู้ผลวันที่4กุมภาแน่นอนซึ่งเป็นวันเกิดพระพิฆเนศ
อ่า
หรือวันคเนชยันตี
อ่า
เราก็เลยมองว่าถ้าพ่อให้วันที่4แน่นอนวันที่2ตอน5ทุ่มแปงก็เลยไปจุดกำยาหน้าหิ้งแล้วก็บอกว่าพ่อหนูรู้นะว่าผลน่าจะออกวันที่4แต่พ่อให้ผลออกวันที่3ได้ไหม
มีการต่อรอง
มีการต่อรองเพราะว่าถ้าสมมติว่าหนูรู้ว่าผลผ่านวันที่3อ่ะจะให้น้องโมเดิร์นอ่ะมาระบำเดียถวายพ่อวันที่4วันเกิดพ่อวันที่3 9
อ่า วันที่ 3
9
โมง
9 โมงเช้า
โมง
คุณแปงขาผ่านนะคะ
<laughs> จริงจริงจริง
ฉันแบบฮะ แล้วสิ่งแรกที่ทำหลังจากกรีดหน้าบ้านเสร็จคือ
ไม่
คุกเข่าพ่อ
พ่อให้หนูแล้ว
ขอบคุณค่ะจริงๆแล้วเราก็เลยแบบว่าวันที่4ก็เลยจัดพิธีต่างๆแล้ว
จริงๆให้โมเดิร์นระบำอินเดีย
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นมันก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งทุกคนมันแบบมันปาฏิหาริย์ไปหมดอะคือเราเครียดว่าสวนเราตอนนี้ใหญ่มากแต่คือจะหาเงินทำสวนจากไหนเพื่อนแม่เขาก็โทร่มาว่า
เออเออ ที เป็นเจ้าของร้านครัวซองซึ่งแบบว่าเป็นแบบว่าคือแบบเหมือนพี่สาวแม่เลยดีกว่า
ครัวซอง เป็นพี่สาว
ท่านรักเขา
อ่ะ
เขาก็อยู่ดีๆเขาก็โทรมาว่าเพนรู้เรื่องผลบ้านพี่เปิ้ลแล้วนะเดี๋ยวเพนขอ
รักแม่มาก จัดสวนให้
จัดสวนทั้งหมด
เป็นของขวัญขึ้นปีใหม่
เป็นของขวัญ
สั่ง
ขึ้นบ้านใหม่
ต้นไม้ใหญ่ไว้ให้หมดแล้วสั่งโน่นสั่งนี่ไว้ให้หมดแล้วค่ะแล้วเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยขาดเหลืออะไรบ้างแล้วนี่ก็บอกว่าซึ่ง
บอกเพชรได้
ฮะ
ขอบคุณมากซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ใช่และอย่างของป้าเพนพอเราได้สวนเสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ยเรามีแอร์เข้ามาเรามี
บริษัท
บริษัท built-in ทำให้ฟรีเข้ามาเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเนี่ยบ้านเทพจริงๆแล้วล่ะแบบเราก็รู้สึกว่า
ออกแบบให้ฟรีเออ
เออ
คือใช่เลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วงมกราคมอ่ะมันเป็นช่วงที่แบงก์ปฏิเสธมา14แบงก์เหลือแค่แบงก์เดียวคือ
สวรรค์แล้วแหละอันเนี้ย
SCB 1 มกราเราก็มีการกราบไหว้ทวยเทพที่บ้านเราเนี่ยแหละ
1 มกรา ในเนื่องในวันขึ้นปีใหม่
เราก็กราบไหว้แล้วหนูก็ขอแบบขอพระแม่อุมาว่าแบบแม่ให้สักทีแบบว่าขอนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าได้ที่ดินตรงเนี้ยคือเอามาทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ขอแม่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอ กำลังแบบเงยหน้าขึ้นมาวันที่1อ่ะเนี่ยเห็นเป็นแม่อุมาที่บ้านอ่ะพยักหน้าลงมาให้แต่เราอ่ะเราไม่รู้ว่าสื่ออะไรแต่เราเข้าใจว่าเราตาฝาดหรือเปล่าก็เลยพยายามแบบปิดตาแล้วเปิดอีกครั้งก็เห็นอีกครั้งหนึ่งน่าจะมีอะไรแต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะแม่รับรู้กับวันนี้ที่เอาผลไม้เอาอะไรมาไหว้แล้วแหละอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านี้แม่เปิ้ลเนี่ยเขาจะมีสมาคมที่เป็นสมาคมคาราโอเกะซิตี้ของเขา
คือที่ครัวสอง
มีเจ้าของร้านก็คือคนที่ทำสวนให้ก็คือป้าเพนซึ่งป้าเพนเนี่ยเอาซินแสมาได้มีโอกาสมาดูกับแม่เปิ้ลซึ่งปกติเนี่ยซินแสคนนี้มาตลอดแต่ป้าเพนไม่เคยเรียกแม่เปิ้ลเลยแต่มีครั้งนี้อยู่ดีๆเขาก็เรียกในวันที่1
ป้าเพน ใช่ พอดีป้าเพนก็ถามว่าบ้านได้หรือยังคุณเปิ้ลบ้านได้ยังบอกอ๋อยังเลยค่ะยังติดขัดอยู่เลยแบงค์ยังไม่อนุมัติเลยค่ะก็รออยู่รอมา3 เดือนแล้วค่ะพี่เพนแล้วพี่เพนก็เลยบอกว่าเอองั้นลองให้ชินแสดูไปหน่อยพอดีพี่เพนก็เชิญชินแสมาเราก็เลยโชคดีตรงที่ว่าได้ดูไปด้วยไพ่ก็บอกว่าพี่เปิ้ลเปิดไพ่มาเลยพอไพ่ใบแรกที่เปิดเขาก็บอกว่าพี่เปิ้ลที่บ้านมีองค์พระแม่อุมาพี่เปิ้ลนับถือพระแม่อุมาใช่ไหมเราก็บอกอ๋อใช่ค่ะแล้วมีอีกหลายๆองค์ใช่ไหมที่บ้านบอกอ๋อใช่ค่ะก็เลยบอกไปบอกสิ่งที่พี่เปิ้ลบูชาที่บ้านเนี่ยครบหมดเทพอ่ะให้เทพช่วยมันเหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดจากที่โปแปงบอกแหละ
ใช่คือเขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้ยัง 50-50
ว่า แต่ว่า แต่ยัง50-50อยู่นะงั้นพี่เปิ้ลไปวัดแขกเคยไปแล้วใช่ไหมแม่บอกว่าไปแล้วพอไปแล้วว่างั้นไปอีกรอบนึงพอไปปุ๊บให้ไปขอพรองค์พระแม่กาลีที่วัดแขกให้ไปขอพระพิฆเนศไปไหว้พระพิฆเนศแล้วขอพระแม่กาลีแล้วก็ให้เอาด้ายแดงที่วัดแขกมาผูกติดมือไว้
นี่
เนี่ยเราก็ไปขอไว้ขอพระแม่กาลีคือพี่เปิ้ลขอเรื่องใหญ่ขอบ้านเนี่ยขอพระแม่กาลีเลยต้องขอใหญ่ๆแล้วก็ท่านบอกว่าให้เอามีกริชนะกริชเป็นอาวุธทางอินเดียน่ะให้ไปเอามาไว้ใต้หมอนแล้วมันจะมีสิ่งอะไรที่มันไม่ติดขัดอาจจะหายไปทีนี้มาในเรื่องของทางพระพุทธศาสนาศาสนาพุทธอีกจะบูชาปู่เวสสุวรรณมากเรารอบ้านมา3 เดือนแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งแม่ขับรถไปทำงานแล้วก็มีความรู้สึกว่า บ้าน3 เดือนแล้วทำไมยังไม่มีการอนุมัติเลยพอดีในรถจะมีองค์ปู่เล็กๆอยู่แม่ก็สวดบทปู่แม่ก็บอกว่าปู่เป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยปู่เป็นเจ้าของทรัพย์ทั่วโลกทรัพย์สมบัติทั้งหมดลูกขอบ้านแค่หลังเดียวอะทำไมปู่ไม่ให้ล่ะคือพูดแบบพรรณนาเลยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยบอกว่าปู่ต้องเมตตาหนูก็เห็นใครๆเขาก็บอกว่าปู่ใจดีใครๆเขาก็บอกว่าปู่รวยบ้านแค่หลังเดียวน่ะมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของทรัพย์สมบัติปู่เลยนะทำไมปู่จะให้หนูไม่ได้
แต่ว่าเพื่อนแม่ที่เขาแบบว่าสื่อกับปู่เวสสุวรรณได้เขาก็บอกว่าปู่บอกว่าให้ปี 65
ใช่
ให้ปี65แต่คือใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
พอแบงค์อัดโทรมาว่าอนุมัติในการให้บ้านเราก็ไหว้เทพไหว้ปู่แล้วก็ไปกราบปู่เวสสุวรรณว่า
ขอโทษ
ที่ลูกขอปู่ไว้อะปู่ให้ลูกแล้วลูกขอขอบคุณปู่มากๆเลยก็คือจะขอบคุณนะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นมหากาพย์ภารตะของบ้านเราในการกู้บ้าน ซึ่งจริงๆมันมียิบย่อยกว่านี้เยอะมาก
ใช่
แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้ เป็น how to ว่ากู้ยังไงแล้วก็มูยังไงคือวิธีการกู้มันก็จริงๆมันมีเท่านี้แหละทุกคนแต่มันอยู่ที่วิธีการไฟท์ของเราว่าเราจะมีวิธีการคุยกับพี่ธนาคารได้เยอะขนาดไหนเวลา
อือฮะ
ใช่
ที่เขาโทรมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยแป้งอ่ะโดนธนาคารสัมภาษณ์ไปทั้งหมด3ชั่วโมงเคยมีพูดกับแม่เลยว่าถ้าไม่ผ่านคือพอนะ
แบงค์เนี่ยให้พูดความจริงกับเขา
ใช่
ให้พูดความจริงเลยว่าเราติดเรามีหนี้อะไรเรามีหนี้อะไรเขาจะหาวิธีแก้ให้เราเราอย่าไปปิดซึ่งมันก็เป็นปาฏิหาริย์นะเพราะว่าแบงก์อื่นเนี่ยเวลาเรายื่นอย่างเช่นกสิกรยื่นไปปุ๊บ3วันรู้ผลไม่ผ่านกรุงไทยยื่นไป1อาทิตย์รู้ผลไม่ผ่านธนชาตกู้ไป2วัน3 วันไม่ผ่านแต่ด้วยปาฏิหาริย์มีจริงไทยพาณิชย์4เดือนไม่ตอบ
พูดไปหมดเปลือกเลย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
แล้วเขาก็ยื้อเขา
รับไม่ปฏิเสธเราก็ยื้อเอาไว้
เออยื้อแล้วยื้ออีกอ่ะ
ก็สู้กับเราอ่ะนึกออกปะซึ่งลูกค้าเขาเยอะจะตาย
เขาก็สู้กับเราเราก็สู้กับเขา
SCB อ่ะเราก็เลยแบบ
เขาสู้กับเราเราสู้กับเขาอะทุกคนเอาทุกคนเราต้องขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ธนาคาร ค่ะขอบคุณพี่แหวนขอบคุณพี่แพรว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ชาย
นะคะ ก็อันนี้ก็คือสู้แบบโหที่สุดจริงๆอย่างแรกก็คือทางเรื่องคนเนี่ยก็คือต้องสู้ต้องตั้งใจทำงานแต่ว่าในเรื่องของเทพอย่างเงี้ยอย่างที่เคยพูดไว้ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าอย่างบ้านเราอ่ะคือเคยมีพระอาจารย์มาทักแม่ว่าเทพทางฮินดูรออยู่ก็คือแม่อุมาให้แม่ไปบูชาแล้วพอมันเป็นตามเวลานะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ ปั๊บ
ที่ผ่านมาเราก็รู้จักแม่อุมาแต่เราไม่คิดจะบูชารู้จักทุกองค์แต่ไม่ได้คิดจะบูชาอะไรเงี้ยหรือไปในสถานที่บางอย่างไม่เคยเห็นเลยแต่จริงๆท่านอยู่แต่เราไม่เคยเห็นเลย
อืมแต่เราไม่เคยเห็น
อ่า
อะไรเงี้ยถ้าจะขอเรื่องความสำเร็จก็ต้องขอพระพิฆเนศถ้าจะขอเรื่องการเงินให้ขอแม่ลักษมีถ้าขอเรื่องการแบบชัยชนะเดชหรือแบบว่าถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยอยากให้งานยืนยันจังเลยอะไรเงี้ยต้องขอแม่อุมาหรือแบบถ้าเป็นแม่สรัสวดีนี่คือชื่อเสียงนี่คือพระแม่สรัสวดีคือต้องขอให้ถูกองค์รวมถึงอย่างแม่กาลีคืออะไรแม่กาลีนี่คืออะไรอะไรต่างๆที่เป็นมาร
พระแม่ สุรสวตี ความยิ่งใหญ่เลย ที่ใหญ่
อุปสรรคต่าง
นะปราบได้หมด
ๆอ่าใช่
เช่นแบบแม่หนูมีอุปสรรคปัดไปให้หนูหน่อยพระศิวะคือขออะไรที่ใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มเช่นขอซื้อที่ขอ10 ล้านขอบ้านขอรถอย่างเงี้ยก็คือพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ต้องทำแน่ๆกับการมูคือศรัทธาและสวดมนต์คือมันไม่ใช่ว่าพี่แปงหนูไม่มีเงินซื้อแบบสาลีหรือหนูไม่มีเงินซื้อดอกไม้อะไรคืออันนั้นคือนอกกายมากๆท่านมีทุกอย่างอยู่แล้วท่านเป็นเทพนึกออกปะ
บ้าน รถ ใช่ใช่ ใช่ต้องศรัทธา จริงๆอ่ะมือ10 นิ้วนี่แหละ
จริง
พนมท่านเลย
แค่นี้เลย
ไหว้จริง
ใช่แต่อย่างบ้านเราอ่ะสมมุติว่าแบบโหท่านให้ทีท่านให้เยอะเราก
ๆแล้วแต่
็ถือว่าต้องให้แบบว่าเพื่อเป็นการแบบขอบคุณบารมีของท่านซึ่งเราเชื่อว่าในบ้านหลังใหม่หิ้งพระของเราก็จะไม่หยุดแค่เท่านี้
ใช่
ๆอืมจะมาเรื่อย
เรา ในมหาภารตะอินเดียเนี่ยยังมีอีกหลายเทพหลายพ่ระเนาะพระนารายณ์
ใช
ๆพระ
พระพรหม
พระพรหม
พระอุ้ยตะลึงมันแล้วแต่นะคะแต่อย่างที่บอกบางคนเขาก็จะไปแบบพุทธศาสนาบาง
แล้วซึ่ง
อืมสายจีน
คนก็จะไปสายแบบสายจีนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเอาเป็นความสบายใจแล้วกันอย่างเราเรารู้สึกว่าการที่เราเลือกซื้อบ้านหลังเนี้ยก็ความสบายใจที่เราเห็นองค์พ่อตรงนั้นของเราหวังว่าถ้าใครที่ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะหวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์บางอย่างจากเราสามแม่ลูกไปนะคะสำหรับฟรีแลนซ์คนที่อยากจะกู้บ้านแล้วไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่กู้ร่วมด้วยหรือแบบไม่ได้มีความสะดวกที่จะเอาชื่อคุณพ่อคุณแม่มากู้ร่วมด้วยแต่อยากกู้ในวงเงินประมาณ10 ล้านแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะต้องมีคือ1ใบ50ทวิเดือนละไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท 2 เงินออมเดือนละไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท 3 เลยก็คือจะต้องไม่มีการแบบหนี้ที่แบบเกินจากรายได้นั้นเช่นฉัน 500,000 แต่ฉันต้องผ่อนฉันต้องช่วยภาระผู้คนพ่อแม่พี่น้องไปล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยอันนี้คือเงินติดลบอ่ะก็คือจะไม่ได้และอย่างสุดท้ายคือต้องมีพงดแค่ปีเดียวก็ได้แต่จะต้องมีวงเงินอะตามที่แปงได้แจ้งไปตะกี้คือเดือนหนึ่งขั้นต่ำมา 500,000 นี่คือขั้นต่ำไม่ใช่ขั้นสูงสุดนะขั้นต่ำ 500,000 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ฝากติดตาม hometour ของบ้านเราด้วยว่าหลังจากกู้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันรับบ้านจะเป็นวันพระแม่สรัสวดีไหมก็ตามนี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะมหากาพย์สู้ๆค่ะทุกคนก็ถ้าใครนะคะที่อยากติดตาม HOMETOUR 3 สาวของบ้านเราอีกว่าหลังจากที่ได้บ้านมาแล้วจะเป็นยังไงก็รบกวนทุกคนนะคะฝากกด
อ่า
Subscribe ติดตาม Popangpopachannel นะคะแล้วก็ทุกวันอังคารเวลา 5 โมงเย็นนะคะก็มาเจอใน
อ่า
HOMETOUR กันส่วนถ้าใครรอการเล่าเรื่องผีคือแปลไม่ได้เจอผีทุก week นะคะก็ให้ติดตามในวันเสาร์ถ้าเสาร์ไหนเจอก็ลงถ้าเสาร์ไหนยังไม่เจอก็แสดงว่าเอ้ยเราไม่เจอเราโชค
ก็ไม่ลง
เออ
ดีนะคะโอเค
อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
มีคนเม้นต์หาพี่แปงว่าทำไมพี่แปงไม่ค่อยตอบเม้นต์เลย
พี่แปงไม่ค่อยตอบเมนเพราะว่าพี่แปงแค่ลงอะลูกนึกออกว่าคือ
เออ
พี่แปงไม่ตอบ
พี่แปงอะ ลงแต่ว่าเคยตอบเมนแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าตอบเมนเดียวอะ มันก็ไม่แฟร์แล้วพอกูจะตอบทุกเม้นต์อะ
มันเยอะ
มันเยอะ <laughs>